ก็คำนี้ว่า เพราะอาศัยความตกลงใจจึงเกิดความรักใคร่พึงใจ เรากล่าวอธิบายดังต่อไปนี้ ดูกออานนท์เธอพึงทราบความข้อนี้โดยปริยายแม้นี้ เหมือนที่เราได้กล่าวไว้ว่า เพราะอาศัยความตกลงใจจึงเกิดความรักใคร่พึงใจ ดูกออานนท์ก็ถ้าความตกลงใจมิได้มีแก่ใครๆ ในภพไหนๆ ทั่วไปทุกแห่งหน เมื่อมิมีความตกลงใจโดยประการทั้งปวง เพราะดับความตกลงใจเสียได้ ความรักใคร่พึงใจจะพึงปรากฏได้บ้างไหม ไม่ได้เลยพระเจ้าข้า เพราะเหตุนั้นแหละอานนท์เหตุนิทาน สมุทัยปัจจัย ความรักใคร่พึงใจ ก็คือความตกลงใจนั่นเอง ก็คำนี้ว่า เพราะอาศัยลาภจึงเกิดความตกลงใจ เรากล่าวอธิบายดังต่อไปนี้ ดูกออานนท์เธอพึงทราบความข้อนี้โดยปริยายแม้นี้ เหมือนที่เราได้กล่าวไว้ว่า เพราะอาศัยลาภจึงเกิดความตกลงใจ ดูกออานนท์ก็ถ้าลาภมิได้มีแก่ใครๆ ในภพไหนๆทั่วไปทุกแห่งหน เมื่อมิมีลาภโดยประการทั้งปวง เพราะหมดลาภความตกลงใจจะพึงปรากฏได้บ้างไหม ไม่ได้เลยพระเจ้าข้า เพราะเหตุนั้นแหละอานนท์เหตุนิทานสมุทัยปัจจัย แห่งความตกลงใจก็คือลาภนั่นเอง